สวัสดีครับ
นะ
วันนี้ผมได้สกูปปี้มาใหม่นะ ปีสิบเก้า รถน่าจะประมาณเจ็ดเดือนนะครับ คือบางทีที่บอกว่าน่าจะนี่คือผมจำตัวเลขไม่ได้นะครับ รถมันหลายคันไม่ว่ากันนะครับ สนใจยังไงเดี๋ยวทักมาถาม inbox ได้ อ่า นี่ครับ อืม อันนี้ก็มีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับ ที่มัน อันนี้ร่องเกิดจากร่องรอยการขนนะครับ ไม่ใช่ล้มมานะ อันนี้ไม่มีรอยล้มรอยอะไรนะครับ คือผมเสียดายตรงนี้มากเลยเวลาผมขนมาแล้วรถมันถูกัน บางทีประมาทไปหน่อย เดี๋ยวดูเลขไมล์หน่อย คันนี้ คันนี้เจ็ดพันแปดร้อยกิโลนะครับ ก็ถือว่ายังน่าใช้อยู่นะครับ ไม่ถือว่าเยอะนะครับ รถประมาณนี้ ยังโอเคอยู่
อ๋อตัวนี้เป็น แอล อี ดี เหรอ
เป็นหมดแล้ว อันนี้รุ่นใหม่ ตัวตัวล่าสุดนะ
อืม เป็น พวกนี้จะเป็น
สวิตช์มาจะเป็น แอล อี ดี นะครับ แต่
พวกนี้ไม่ใช่ระบบนี่ไหม เวลาเราจอดติดไฟแดงปุ๊บดับเครื่องนานๆแล้วมันจะดับเครื่องให้เอง
คันนี้ไม่มี
นะ มีดิ
มีใช่ไหมนี่ไง
อืม ไม่ไม่มันจะดับเครื่องเองเวลาเราบิด บิดนิดนึงอ่ะ มันจะติดเองเลย
ผมไม่รู้เดี๋ยวผมไม่เคยใช้สกูปปี้อะ
เอ๊ะเคยขี่อยู่
ลองในสตาร์ท
ต้องขี่ก่อนไง ขี่ก่อนปุ๊บขี่ไปรอบนึง มาจอดไว้พอพอจอดไว้ปุ๊บอ่ะ
อ๋อนี่ไง
มันจะดับ
เราจะใช้ก็ได้ ไม่ใช้ก็ได้ เขาเรียกอะไรนะ ผมก็ ไม่ได้เชี่ยวชาญนะครับ คือมันเป็นระบบ อ่า ดับ เหมือนดับเครื่องอัตโนมัติที่จะ ที่ให้ไอ้นี่ใช่ไหม ประหยัดน้ำมันนะ ครับ คันนี้ราคาสามหมื่นสองพัน บาทนะครับ ราคาสามหมื่นสองพันบาทถ้วน รถยังใหม่ๆอยู่นะครับ พี่คินชอบไหมคันนี้ ขึ้นไปนั่งดูไป มันเหมือน เอ็ม เอส เอ็กซ์ หนูไหม ขึ้นนั่งดู มองกล้องหน่อย อ่า โอเคครับ ผมว่ามันเป็นรถ รถใช้งานนะ รถเนี่ย
มันคล่องตัวดีนะ
มันคล่องตัวไปตลาด
ไปตลาด
ใช่ใช่
ไปตลาดไปอะไร
รถใช้งานขับง่ายสบาย แล้วก็ทนด้วยนะ ยี่ห้อนี้ ของ Honda ถือว่า ถือว่าโอเคเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวไปดูกันคันนั้น มาใหม่ เจ๋งๆ เดี๋ยว สนใจยังไงเดี๋ยวผมให้ ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรไว้ท้ายคลิปนี้นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับ